ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคอนเทนต์วิดีโอสุดปัง และการแข่งขัน PUBG ESPORTS แบบจัดเต็ม ได้ที่ช่องนี้ที่เดียว PUBG เกมมันเดือด
คุณเป็นคนดูสายไหน สายลุ้นตัวโก่งหรือเปล่า เออ มาครับ ผมดูให้นะครับ เฮ้ย ไปอีก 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 โอ้โห ทำไมไม่เห็นเนี่ย ฮะ เออ เห็นก็แปลก เฮ้ย ฝั่งนู้นมีคนเพื่อน เพื่อนมันอยู่ตรงนู้นสองคนเลย เข้าไปในบ้านเจอนะ อย่าวิ่งเข้าไป อย่าวิ่งเข้าไปเถิดโอ้โห โล่งอกดีแล้ว ดีแล้ว อย่าวิ่งไปเลย ไปนี่ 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 เดี๋ยว ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมี โอ้โห จะ จะ ผมบอกเลยนะว่าจะ จะ ทำไมเหนื่อยอย่างนี้เนี่ย ไปครับ โอ้บุรีรัมย์บุรีรัมย์บุรีรัมย์อยู่กับใครใกล้ใคร เอ้า ไม่ เพื่อน นั่นเราเพื่อนกัน รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทยนะเพื่อน อย่าตีกัน อย่าตีกันไม่ โอ้ฝั่งนู้นบ้านนู้นก่อนบ้านนู้น โอ้ย มันมีคนอยู่ตรงนั้น โอ้โห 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 เก่งกว่านักแข่งกับคนดูเนี่ยแหละค่ะ สงสารต้นคอของทุกคนจริงๆเลยนะ แต่ว่าครูครีมค่ะ มีวิธีที่ทำให้ต้นคอของเราเนี่ยผ่อนคลายยิ่งขึ้น เชียร์พับจียังไงไม่ให้เสียสุขภาพ ครูครีมนะคะ มีท่าออกกำลังช่วงต้นคอแสนง่ายมาแนะนำค่ะ ยังไงก็ลองทำตามกันได้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ท่านี้ค่ะ ให้เรานั่งหลังตรงเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆเอนศีรษะไปทางด้านใดด้านหนึ่งช้าๆนะคะ แล้วก็นำมือด้านเดียวกันนะคะ มาดึงตรงศีรษะเราไว้นะคะ ให้รู้สึกตึงที่ต้นคอค่ะ แล้วก็ค้างเอาไว้ สามสิบ วินาทีค่ะ เราจะรู้สึกตึงช่วงนี้นะคะ แต่ต้องไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าปวดนะคะ ใกล้แล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ทำอีกข้างเหมือนกันนะคะ จะรู้สึกตึงๆนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยผ่อนคลายต้นคอของเราได้มากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะท่าแรกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ท่าที่สองนะคะ ให้เรานั่งหลังตรงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะนำมือประสานที่หลังหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆก้มลงค่ะ ให้รู้สึกว่าตึงตรงต้นคอนะคะ ค้างเอาไว้ ยี่สิบ วินาทีค่ะ เราจะรู้สึกตึงๆนะคะทุกคน ใกล้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ท่าที่สามนะคะ ท่านี้ค่ะ ให้เราใช้บริเวณต้นคอนะคะ หันไปทางด้านซ้ายช้าๆค่ะ ค้างเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สลับเปลี่ยนมาทางด้านขวาค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะสลับช้าๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ วินะคะ ทุกคนต้องไม่ลืมนะคะว่าตอนที่เราหันเนี่ย ตรงช่วงไหล่หรือลำตัวของเราจะไม่หันนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทำทั้งหมด สาม เซตนะคะทุกคน ท่าที่สี่นะคะ เหมือนกับท่าที่สามเลยค่ะ เพียงแต่เปลี่ยนจากหันหน้าซ้ายขวานะคะ เป็นเงยหน้าไปข้างบนนะคะ แล้วก้มลงข้างล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำช้าๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีค่ะ ท่านี้นะคะ เราก็จะตึงที่ต้นคอเหมือนเดิมนะคะ ทำทั้งหมด สาม เซตนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เชียร์พับจีจนเพลินก็อย่าปล่อยปละละเลยเรื่องสุขภาพนะคะ ครูครีมเป็นห่วงค่ะ พับที่ดีที่สุดของครูครีมก็คือ พับเพียว เฮ้ พับผ้า เฮ้ พับจี เฮ้ ถูกแล้ว และการแข่งขันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือ PUBG พี ซี เอส สี่ โซน เอ แพค ค่ะ ยังไงนะคะ ก็มาร่วมเชียร์ตัวแทนทีมชาติไทยไปถึงฝันไวๆนะคะ ยังไงก็ทุกคนมาเชียร์ด้วยกันนะคะ เพราะว่าครีมเชียร์คนเดียวไม่ไหวนะ บ๊ายบายค่ะ